สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้อง จะพามาทำแกงส้มกุ้งสดนะคะ อันนี้คือพริกแกงส้มค่ะ ตำใส่กับปลาทูน่านะคะ พี่น้อง ปลาทูน่ากระป๋องที่ใช้ทำแซนด์วิชนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเจ้านายเพิ่นบ่กินปลาน้ำจืดค่ะ อันนี้คือกุ้งสดค่ะ น้ำมะขามค่ะ กระชายค่ะพี่น้อง ที่จริงนะกระชายตำใส่กับปลาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่เย้าลืมค่ะ ก็เลยมาตำต่างหากค่ะ แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่น้ำมะนาวนะคะพี่น้อง น้ำมะกรูดค่ะ ใส่มะกรูดไปนำหอมแซ่บค่ะพี่น้อง แกงส้มเคล็ดลับความแซ่บด้วยค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายกำไรงามเลยค่ะพี่น้อง ถ้าใส่น้ำมะกรูดลงไปนะคะ ส่วนผักเดี๋ยวให้เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอบอกยาวๆเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอยากโชว์ผัก ผักนะคะพี่น้อง ก็มีหัวไชเท้าค่ะ หั่นเป็นชิ้นจั่งใดก็ได้ แล้วแต่พี่น้องมัก ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ดอกแค แล้วผักกาดขาวค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง กุ้งประมาณ 10 โต แต่ผักถาดบักใหญ่เลยค่ะ ยุคประหยัดนะคะพี่น้อง มาค่ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ เอาน้ำพริกแกงส้ม แล้วก็กระชายค่ะ ลงไปผัดจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เพื่อความหอม นี่ค่ะ ใส่ไข่ออกกึ่งแปะซะด้วยค่ะพี่น้อง เพราะใส่กระชาย ใส่ปลาข้นๆ นี่หอมแฮงค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเติมน้ำลงไป เติมพอละลายน้ำพริกแกงเลยก่อนค่ะ ใส่ลงไปอีกจ้า ใส่หลายๆ ใส่ให้ท่วมเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าผักเฮาหลายเนาะค่ะ ผักถาดบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง กุ้งนี่นับโตได้ค่ะ เพราะว่าสิเน้นกินผักเนาะจ้ะพี่น้อง กับน้ำแกงส้มนี่ค่ะ ข้นๆ กับผักกะแซ่บนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้รอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง ให้ใส่หัวไชเท้าลงไป เพราะว่าหัวไชเท้ามันสุกยากเนาะค่ะ สำหรับอยู่นี่เพิ่นสิกินแบบหัวไชเท้าแบบเปื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องใส่หัวไชเท้าลงก่อน โอ๊ย ขอโทษค่ะ ถาไปสูนขากล่อง แล้วก็จะต้มให้หัวไชเท้าเปื่อยนะคะพี่น้อง เวลาสังเกตว่าหัวไชเท้าเปื่อยบ่นะคะพี่น้อง ให้ตักขึ้นมาแล้วเอาช้อนนะคะ จิกเบิ่งค่ะพี่น้อง ถ้าจิกขาดเคิ่งก็แสดงว่าสุกเปื่อยพอกินได้เนาะค่ะ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากหัวไชเท้าเราเริ่มสุกนะคะพี่น้อง ให้สังเกตนะคะ นี่ค่ะ มันจะใสออกนะคะ แล้วก็เวลาเราจักลงจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันจะออกมาสีเลยค่ะ ก็คือเริ่มสุกค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักกวางตุ้งกับผักกาดขาว ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ผักหลายๆ เดี๋ยวมันยุบค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแกงส้มนะคะ คล้ายๆ แปะซะจั่งซี้ เฮาใส่ผักไปโลดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันยุบ กินกับปลาที่เฮาตำลงไปนี่แซ่บค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็คนเลย เมนูนี้นะคะพี่น้อง สร้างอาชีพได้เด้อค่ะ เฮ็ดขาย เฮ็ดเป็นแกงส้มแปะซะก็ได้ค่ะ ใส่ปลาลงหลายๆ นะคะพี่น้อง ปลาข่อ ปลานิล ทอดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าแกงใส่ปลานิลนี่แนะนำว่าให้ทอดปลานิลก่อน ค่อยสิบ่เปื่อยค่ะ ทอดพอเหลืองแล้วก็ตักนะคะ น้ำใส่กับปลานิลแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาแกงปลานิล แกงส้มปลานิลนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาเอาปลานิลสดๆ อ่ะ มันสิเปื่อย มีแต่ก้าง บ่แซ่บค่ะ ต้องทอดให้เหลืองก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใส่ดอกแคลงไปเลย ดอกแคนี่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบอกว่าเยาสิบ่เอาเกสรออกนะคะ แบบนี้เยาสิบ่เด็ดออก เพราะว่ามันบ่ขมค่ะพี่น้องนะคะ มันบ่ขม มันแบบเป็นดอกแคพันธุ์ใหญ่หรือจั่งใดล่ะค่ะพี่น้อง มันกินสดก็แซ่บค่ะ แล้วก็แกงก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง เยาก็เลยเอาเบิดเลย บ่เอาออกค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หม้อบักใหญ่พี่น้อง กินผักเยอะๆ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอต้มผักทั้งหมดนี่ให้สุกก่อน ยังเหลือผักบุ้งนะคะพี่น้อง ผักบุ้งนี่ต้องปิดท้ายค่ะ ปิดท้ายค่อยเอาขึ้น เพราะว่าผักบุ้งสุกง่ายค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยผักบุ้งค่ะ พี่น้องสิว่าเป็นหยังบ่ใส่ทีเดียวลงไปเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าผักแต่ละอย่างมันสุกบ่เท่ากันค่ะ เพราะว่าที่เฮาสิเฮ็ดแล้วต้มแล้ว ผักบางอย่างที่มันสุกง่ายมันก็สิเปื่อยนะคะพี่น้อง อันใดที่สุกยากมันก็สิเละ ก็สิแข็งค่ะนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องใส่ทีละอย่างค่ะ ปิดท้ายด้วยผักบุ้ง นี่ค่ะ คือเสน่ห์การเฮ็ดอาหารค่ะพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำมะกรูดลงไป น้ำมะกรูดใส่เบิดเลยค่ะ ขอเน้นน้ำมะกรูดด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแกงส้มพวกนี้ใส่น้ำมะกรูดเยอะๆ จะอร่อยค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามอีก 2 ทัพพีนะคะ ให้มันเปรี้ยวๆ หวานๆ ตามด้วยผงปรุงรส สำหรับเหย้านี่ต้องใส่ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ แข็ง มันแข็ง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องว่าน้ำพริกแกงส้มเราเนี่ย มันจะมีความเค็มอยู่แล้วด้วยค่ะ พยายามชิมรสนำแน่ก่อนสิปรุงอีหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าแกงเผ็ดสำเร็จรูป แกงส้มสำเร็จรูปเนี่ย เขาเจ้าจะใส่เกลือมานำค่ะพี่น้องนะคะ รสชาติมันจะออกเผ็ดๆ ขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็เค็มๆ นำค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ใส่น้ำตาลลงไป เป็นน้ำตาลปี๊บ นี่ค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันบ่หวานโดดนะคะพี่น้อง ส่วนน้ำตาลทรายนี่มันชูรสให้หวาน ก็เลยต้องใส่น้ำตาลทรายลงไปนำ นี่ค่ะ แกงส้มให้อร่อยต้องให้มีแบบรสเปรี้ยวหวานเค็มค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ถ้าพี่น้องบ่มั่นใจว่ารสชาติเป็นจั่งใดนะคะ แนะนำว่าให้ชิมก่อนนะคะ ของเย้านี่โอเคแล้วค่ะ ก็ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป นี่แหละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แกงส้มผักรวมกุ้งสดนะคะ รอให้กุ้งสดและสุกแล้วก็ปิดไฟกินได้ค่ะนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าจะให้เบิ่งตอนที่สุกแล้วเรียบร้อยจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆค่ะ แกงส้มผักรวมกุ้งสดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งน้ำเนาะค่ะ จะออกข้นๆแน่หน่อยนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าเย้าตำปลาใส่กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆเลยค่ะ รสชาติจะหอมมะกรูดนะคะพี่น้อง เพราะว่าใส่มะกรูดไปสามหน่วยเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกจะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักลงไป พอมันยุบแล้วรู้สึกว่าผักน้อยหน่อยค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ตอนที่ใส่นี่คือจั่งหลายๆอยู่ค่ะ อย่าว่านะ รู้สึกว่าผักมันน้อยไปแน่หน่อยนึงค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง เมนูสร้างอาชีพได้เด้อค่ะ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดีเนาะค่ะพี่น้อง เคล็ดลับให้ใส่กระชายแล้วก็มะกรูดเด้อค่ะ ความแซ่บอยู่ในหม่องนี้เลยค่ะ บ่ไปไสเลยค่ะ รสชาติปรุงให้ถูกปากเจ้าของค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักเฮามีอิหยังก็ใส่ลงไปค่ะ ส่วนมากบางเทื่อเย้าก็จะใส่ถั่วฝักยาวกับข้าวโพดอ่อนอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ก็เห็นว่าผักมันหลายเนาะค่ะ พอแกงแล้วผักก็บ่หลายปานใดดอกค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ส่ำนี้เนาะค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อค่ะ มาค่ะ เอาถ้วยมา มาตักคนละถ้วยละชามไปกินกันค่ะพี่น้อง แกงส้มผักรวมกุ้งสดแซ่บๆจ้า